คุณผู้ชมไปกันต่อที่จังหวัดหนองคายนะคะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ค่ะสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มอบวัสดุอุปกรณ์การเกษตรตามโครงการ 1 นพค 1 โรงเรียน 1 ชุมชนค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนถ่อนวิทยาตำบลบ้านถ่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย พันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นประธานในพิธี มอบวัสดุอุปกรณ์การเกษตร ตามโครงการ 1 นพค 1 โรงเรียน 1 ชุมชน
ซึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้มอบนโยบายให้หน่วยกำลังในสังกัดทั้ง 30 หน่วยค่ะได้มีการดำเนินการกิจกรรมการพัฒนาโครงการ 1 นพค 1 โรงเรียน 1 ชุมชน ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการทำการเกษตร ให้กับโรงเรียนนะคะแล้วก็ชุมชนในพื้นที่ตำบลเป้าหมาย เพื่อเป็นการสนับสนุนต่อยอดในการสร้างแหล่งอาหาร แล้วก็เพิ่มพื้นที่แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะ
โดยในปีงบประมาณ 2566 นะคะ พื้นที่ตำบลเป้าหมาย ก็จะอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ก็ได้ลงพื้นที่คัดเลือกโรงเรียน แล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่มีความเหมาะสม สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรให้กับชุมชนค่ะ โดยได้คัดเลือกโรงเรียนถ่อนวิทยาตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เข้าโครงการ 1 โรงเรียนนะคะแล้วก็คัดเลือกกลุ่มเกษตรกรบ้านโนนศิลา หมู่ 2 ตำบลบ้านถ่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เข้าโครงการ 1 ชุมชน โดยมีวัสดุอุปกรณ์ที่มอบให้กับโครงการ 1 โรงเรียน 1 ชุมชน โครงการละ 1 ชุด ชุดละ 13 รายการค่ะ แล้วก็ได้จัดให้มีพิธีมอบวัสดุอุปกรณ์ในครั้งนี้ขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการมอบอุปกรณ์นะคะให้กับโรงเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนก็จะได้มีโอกาสได้มาทำงานด้านการเกษตรนะคะเรียนรู้วิถีชุมชนนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ชาวบ้านเองก็ได้วัสดุเหล่านี้นะคะ ไปช่วยส่งเสริมงานด้านเกษตรเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ